สุดท้ายฉันเป็นแค่เพื่อนรัก ไม่ใช่คนรัก ที่รักแค่เพียงเพื่อนกัน ก็รู้ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกับเธออย่างนั้น แต่ฉันเองก็เต็มใจ แรกที่นึกถึงทิมเหรอครับ ทิมว่าน่าจะเป็นคำว่านักร้องสายประกวดครับพี่โอม เพราะว่าทิมเนี่ยประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่แบบตอนเด็กๆเลย ซึ่งแบบ ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานบุญงานวัดอะไรแบบเนี้ยทิมไปหมดเลยครับ จนถึงแบบการออดิชั่นเนี่ยก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่ทำให้ทิมได้มาเป็นศิลปินในทุกวันนี้ด้วยครับ ซึ่งการประกวดเนี่ยสำคัญสำหรับทิมมากๆเลย เลยถ้าพูดถึงคุณทิมหรืออะไรแบบเนี้ยก็คงจะนึกถึงการประกวดร้องเพลงแหละครับ แต่อนุบาลเลยพี่โอมคือทิมร้องหมดเลยแบบสมมติหมู่บ้านมีเวทีอย่างงี้ใช่ไหมทิมก็ขึ้นไปร้องเพลงเลย ซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงนั้นอ่ะมันเพราะหรือมันเพี้ยนหรือยังไง แต่ก็คือว่าเราอะชอบมากเลยพี่โอมเหมือนแบบเหมือนเป็นพรสวรรค์เลยอ่ะจริง ใช่ครับ มันพูดถึง ความรักที่ไม่สมหวังครับ คือคนคนนึงเนี่ยแอบรักเพื่อนสนิทเขามากๆเลย ซึ่งเขาพยายามจะบอกว่า แบบบอกว่าอยากให้เธอฟังสักหน่อยที่ตัวฉันนั่นจะบอกเธอว่าฉันไม่ใช่คนเก่าไม่ใช่เพื่อนคนเดิมของเธออะไรประมาณนี้ครับ เขาจะบอกว่าแบบเนี่ยเขาไม่ได้มีความรู้สึกแค่เพื่อนเหมือนคนอื่นนะเงี้ยเขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนครับ ใช่ประมาณนี้ เขียนเพลงใช่ไหมครับ เราก็ต้อง สำหรับทีมนะทีมจะ แต่งเนื้อขึ้นมาก่อนครับพี่โอม แล้วค่อยเอามาใส่คอร์ดบนมันจะมี verse หนึ่ง verse สองเข้า hook อะไรแบบนี้ครับ แต่ตรงเนี้ยมันมันก็ต้องมีวิธีการเรียงคำนิดนึง แล้วก็มีการเรียบเรียงนิดนึง อันเนี้ยทีมก็ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยเหมือนกันครับ แต่ทีมจะมาเล่าเรื่องอันนี้ให้ฟังดีกว่าพี่โอม การเข้าห้องอัดเสียง อันนี้ต้องมีคนอยากรู้แน่นอนว่าการเข้าห้องอัดเสียงครั้งแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไง ซึ่งเราไปห้องอัดเสียงเนี่ยพี่ มันเป็นอะไรที่แบบใหม่มากๆสำหรับ การทำเพลงครั้งแรกใช่ไหมครับ ทิมอะก็เลย อ่ะเหมือนกับก่อนที่เราจะไปอัดเสียงอ่ะเขาจะให้ demo เพลงมาก่อนใช่ไหมครับ ฟังว่าเนื้อเพลงประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะ ออกมาจะต้องร้องยังไงยังไงอย่างเงี้ย ซึ่งเราต้องซ้อมไปให้ดีมากๆเลยพี่โอม เพราะว่ากลางห้องมันจะเป็นห้องแบบห้องแบบเก็บเสียงทึบๆอ่ะ แล้วก็มีไมค์คอนเดนเซอร์ตั้งอยู่หนึ่งตัว ซึ่งแบบแค่เราหายใจเนี่ยแค่เนี้ยคือได้ยินเสียงแล้วนะพี่ แล้วเราก็กลัวเข้าไปเราก็กลัวมาก คือมันต้องซ้อมไปดีจริงๆนะทุกคน ถ้าใครถ้าใครจะไปอัดเพลงแล้วมาเห็นไลฟ์นี้นะครับ ให้ให้ทุกคนซ้อมไปอย่างดีฟัง demo อย่างถี่ถ้วนเนื้อเพลงต้องเป๊ะๆทุกคำนะครับ ซึ่งการอัดเสียงอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้คือเราอ่ะต้องการรอบที่ดีที่สุดใช่ไหมครับ เราก็เลยจะร้องไปเป็นวรรค เราต้องอัดไปทีละท่อนเพื่อก็คือพูดง่ายๆก็คือต้องการรอบที่ดีที่สุดนั่นแหละครับพี่โอม เราอาจจะร้องไปหนึ่งวรรคแล้วก็กลับมาฟังดูอ่ะตรงนี้มันไม่ได้นะอย่างเงี้ยเราก็ต้องร้องใหม่อัดแก้อัดแก้อัดแก้ไปเป็นรอบๆใช่ อย่างที่บอกครับว่าถ้าใครจะไปอัดเสียงนะครับให้ซ้อมไปดีๆแล้วก็เตรียมน้ำไปด้วยจิบน้ำเข้าห้องอัดนะครับทุกคนใช่ประมาณนี้ ก็อยากจะบอกว่าแบบ ทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับสำหรับใครที่เดินตามหาความฝันแบบเนี้ยจริงๆแล้วทีมอะแข่งมาเยอะมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแบบ การออดิชั่นอะไรอย่างเงี้ยทีมไปมาหมดเลยบางรายการก็ปฏิเสธ บางทีเราก็ไม่ได้ชนะอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบทีมก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งต้องมีวันของเราครับแล้วก็การร้องเพลงนะครับก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับแค่เราต้องฟังเยอะๆมีเวลาฝึกซ้อมเยอะๆออกกำลังกายเยอะๆครับเราจะเก่งมากๆแน่นอนครับ ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกันฉัน มอบชีวิตต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย